ยินดีต้อนรับกลับสู่ Raftar Motors วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงที่สุดของยุคนี้ เครื่องบินที่มีขนาดไม่ใหญ่มากแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ความคล่องตัวสูงและราคาที่สมเหตุสมผลเรากำลังพูดถึง Saab JAS 39 Gripen ของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากสวีเดน ที่ถูกออกแบบมาให้ทรงพลังฉลาดและคุ้มค่าที่สุดในโลกยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยเริ่มต้นโครงการนี้ในปี 2007 เมื่อถึงเวลาที่ต้องปลดประจำการเครื่องบินรบเก่าอย่าง F-5E Tiger II ออกไปประเทศไทยต้องการเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูง ใช้งานง่ายและมีต้นทุนไม่สูงเกินไปและคำตอบที่เหมาะสมที่สุดก็คือกริเพนจากประเทศสวีเดนเครื่องแรกมาถึงประเทศไทยในปี 2011 และปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีกริเพนรุ่น C D จำนวน 8 ลำประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานี สิ่งที่ทำให้กริเพนน่าสนใจไม่ใช่ขนาดของมันแต่คือ สมองของมันเครื่องบินลำนี้มีน้ำหนักเบารูปทรงเพรียวลม และมีการออกแบบที่ล้ำสมัยใช้เครื่องยนต์ Volvo RM12 Turbofan ที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ F400C ของอเมริกา ซึ่งใช้ใน F/A-18 Hornet ความเร็วสูงสุดของกริเพนอยู่ที่ Mach 2 หรือราว 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะปฏิบัติการรบประมาณ 800 กิโลเมตร และสามารถเพิ่มระยะทางได้หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกริเพนถือเป็นหัวใจหลักของมันติดตั้งเรดาร์ PS-05 A ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ทั้งบนอากาศและภาคพื้นดินอีกทั้งยังมีระบบ Data Link ที่ทันสมัยมาก ซึ่งทำให้เครื่องบินกริเพนแต่ละลำสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันแบบเรียลไทม์แบ่งปันข้อมูลเป้าหมาย และวางแผนกลยุทธ์ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง ภายในห้องนักบินเป็นระบบ Glass Cockpit ที่มีจอแสดงผลหลัก 3 จอพร้อมระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ที่ให้การควบคุมที่แม่นยำสูงนักบินยังสามารถใช้ระบบ Helmet Mount Display System HMDS เพื่อเล็งและล็อกเป้าหมายได้ด้วยการมองเพียงอย่างเดียว ระบบนี้มีอยู่ในเครื่องบินรบระดับสูงอย่าง F-35 และ Rafale เท่านั้น อีกหนึ่งจุดเด่นของกริเพนคือ ความคุ้มค่า ขณะที่เครื่องบินอย่าง F-16 หรือ Rafale มีราคาตั้งแต่ 80-120 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องกริเพนรุ่น C D มีราคาประมาณ 30-35 ล้านเหรียญต่อเครื่องเท่านั้น และต้นทุนในการบินต่อชั่วโมงอยู่ที่เพียง 4,700 เหรียญสหรัฐ ซึ่งถูกกว่า F-16 เกือบครึ่งหนึ่งจึงไม่น่าแปลกใจที่มันถูกขนานนามว่า Smart Fighter หรือเครื่องบินรบอัจฉริยะ กริปเป็นรองรับอาวุธหลากหลายประเภทเช่น AIM 120 AMRAAM AIM-9 Sidewinder และ IRIS-T สำหรับการรบทางอากาศรวมถึง AGM 65 Maverick และ RBS 15 Anti-Ship Missile สำหรับโจมตีภาคพื้นดินและเรือรบ นอกจากนี้ยังมีปืนกลเมาเซอร์ขนาด 27 มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะประชิดอีกด้วย หนึ่งในความสามารถที่โดดเด่นที่สุดคือกริปเป็นสามารถขึ้นและลงได้บนรันเวย์สั้นเพียง 800 เมตรเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าสามารถปฏิบัติการได้แม้ในถนนหลวงหรือสนามบินขนาดเล็ก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจในสถานการณ์สงครามที่สนามบินหลักอาจถูกโจมตี นอกจากเครื่องบินรบแล้วกองทัพอากาศไทยยังจัดซื้อเครื่องบินซาบ 340 AEW และ C ซึ่งเป็นเครื่องเรดาร์ลอยฟ้าทำให้ระบบการควบคุมทางอากาศของไทยมีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้กริปเป็นทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิผลสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นคือความง่ายในการบำรุงรักษากริปเป็นใช้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นเพียง 6 คนในการเตรียมเครื่องให้พร้อมสำหรับการบินภายในเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้น การออกแบบแบบ modular ช่วยให้ซ่อมแซมได้ง่ายและรวดเร็ว เพิ่มอัตราการพร้อมรบในสถานการณ์จริงได้อย่างมาก ระบบควบคุมการบินเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง สามารถบินเลี้ยวแรงแบบ High G ปีนขึ้นสูงอย่างรวดเร็วหรือดำน้ำหลบได้อย่างนุ่มนวลความคล่องตัวนี้ทำให้กริปเป็นเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในการรบแบบประชิด รูปทรงของกริปเป็นยังถูกออกแบบให้มีเรดาร์ cross section ต่ำทำให้ตรวจจับได้ยาก แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็มีคุณสมบัติ stealth ในระดับที่น่าประทับใจนี่คือแนวคิด Affordable Stealth ของสวีเดน ความล่องหนที่คุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงได้ หากพูดถึงราคาโดยรวมประเทศไทยใช้เงินประมาณ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐเพื่อจัดหากริปเป็นจำนวน 12 ลำพร้อมเครื่องซาบ 340 จำนวน 2 ลำรวมถึงอะไหล่การฝึกอบรมและระบบสนับสนุนทั้งหมด หากเทียบกับดีลเครื่องบินรบประเทศอื่น ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะราคานี้บางประเทศอาจได้เพียงเครื่องราเฟลหรือ F-35 เพียงไม่กี่ลำเท่านั้น กริปเป็นถือเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต มันสามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งควบคุมอากาศโจมตีภาคพื้นดินสอดแนมหรือโจมตีทางทะเลได้ในเครื่องเดียว สะท้อนแนวคิดของสวีเดนที่ว่า เครื่องบินหนึ่งลำต้องทำได้ทุกอย่าง แม้จะต้องเผชิญการแข่งขันจากเครื่องบินยักษ์ใหญ่อย่าง F-16 ราเฟล ไทยูนและ F-35 แต่กริปเป็นก็สามารถสร้างจุดยืนของตัวเองได้ในตลาดประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำหน้าในงบประมาณจำกัด มันจึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมในหลายประเทศทั่วโลก ระบบฝึกนักบินของกริปเป็นก็ถือว่าทันสมัยมากด้วยเครื่องจำลองการบินที่สร้างสถานการณ์เสมือนจริงแบบครบวงจร นักบินไทยหลายคนยอมรับว่ากริปเป็นขับง่ายควบคุมสบายและระบบเรดาร์มีประสิทธิภาพสูง ตั้งแต่การฝึกจนถึงภารกิจจริงกริปเป็นทำงานได้อย่างราบรื่นและมั่นใจได้เต็มร้อย กริปเป็นยังมีศักยภาพในการอัปเกรดสูงมาก ปัจจุบันซาบได้เปิดตัวรุ่น Gripen E/F ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น พร้อมเรดาร์แบบ AESA และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นล่าสุด ในอนาคตอันใกล้นี้กองทัพอากาศไทยก็อาจอัปเกรดฝูงบินของตนไปสู่รุ่นนี้ได้เช่นกัน เรื่องราวของกริปเปนคือเรื่องราวของเครื่องบินรบขนาดเล็กที่ฉลาด และพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของเทคโนโลยีและการออกแบบที่ชาญฉลาดสามารถท้าทายเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ มันคือเครื่องบินที่ผสมผสานความเร็ว ความแม่นยำ และประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจไว้ในลำเดียว สำหรับประเทศไทยกริปเปนไม่ได้เป็นเพียงอาวุธป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของกองทัพอากาศไทย นักบินไทยไว้วางใจมันเพราะไม่ว่าภารกิจจะยากเพียงใดกริปเปนก็พร้อมตอบสนองทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนป้องกันน่านฟ้า หรือเตรียมรบเต็มรูปแบบกริปเปนคือหัวใจของอำนาจทางอากาศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุดท้ายหากจะสรุปสั้นๆ Saab Gripen คือเครื่องบินรบที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิด Smart Power อย่างแท้จริงราคาย่อมเยาแต่เปี่ยมด้วยสมรรถนะ และนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยเลือกมันเป็นกำลังหลักทางอากาศ นี่คือรีวิวฉบับเต็มของวันนี้ Saab JAS 39 Gripen เครื่องบินรบอัจฉริยะที่ปกป้องน่านฟ้าประเทศไทยอยู่ในตอนนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Raftar Motor ที่เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดเครื่องจักรแห่งความเร็วและพลังอีกมากมาย นี่คือ Raftar Motor พลังความเร็วและเทคโนโลยีแห่งอนาคต